แต่คนที่จับตามองมากที่สุด
อืม
นั่นก็คือเมื่อวานนี้นะคะมีการส่งกระเช้าแสดงความยินดีมาที่พรรคภูมิใจไทยตอนประมาณบ่าย 3:10 น.รู้ไหมเป็นกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดีจากใคร
คือต้องรู้สัญลักษณ์ด้วยนะฮะไม่งั้นจะไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ๋อมีชื่อย่อมาเอาตรงๆเลยใครคะ
ใช่ใช่ คุณหญิงอ้อครับคุณหญิงพจมานนั่นเองนะฮะอ่ะไปดูภาพกระเช้านี่นะฮะ
ให้ผู้แทนตัวแทนนะคะนำกระเช้ามาร่วมแสดงความยินดี กับนายกอนุทิน
การ์ดที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหันมาปุ๊บมันจะมีเป็นตัวย่อตัว P ภาษาอังกฤษ นะฮะ เนี่ยฮะ
อ๋อตัว P รับรู้กันว่าถ้าเป็นตัว P ลายเซ็นตัวหนังสือแบบนี้คือคุณหญิงพจมาน
คุณหญิงพจมาน
ชินวัตรนะคะ
เป็นที่รับรู้กัน
และที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็มีนายกร่วมแสดงความยินดีนะ นายกเศรษฐา
อดีตนายกเศรษฐาด้วย
และภรรยานะคะก็มีการนี่ส่งกระเช้ามาร่วมแสดงความยินดี
ก็ถือเป็นสปิริตนะฮะของอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยร่วมงาน
แล้วนายกแพทองธารนี่ส่งกระเช้ามาแสดงความยินดียังคะ
ก็ <laughs> กำลังจะถามเลยว่า
มาหรือยังคะหรือว่า คุณแม่ส่งมาแทนคะหรือยังไงคะ
มันจะเขาเรียกว่าอะไรฮะมันจะจบ แบบสวยหรูเลยนะ
มันจะดูหล่อดูเท่ถ้าภาษาทั่วไปนะถ้านายกอิงเนี่ย
มันจะดูสวยเลยนะ
ส่งกระเช้ามาแสดงความยินดีมันก็เป็นสปิริตอย่างหนึ่งนะ
ถ้าไม่ใช่แค่ ใช่ถ้าไม่ใช่แค่ทางคุณแม่ส่งมานะฮะเพราะว่าคุณแม่ส่งมามันก็เป็นภาพที่ไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนของลูกสาวหรือว่าเป็นในส่วนของทางคุณหญิงพจมานเองไง
ก็อาจจะสื่อความสัมพันธ์เพราะว่า นายกอนุทินกับคุณหญิงอ้อกับพรรคเพื่อไทยเขามีความสัมพันธ์อันดี
เขาก็มีความสัมพันธ์กันดีใช
อยู่ในว่งการเมืองมายาวนานแบบนี้เขาก็ต้องมีจุดดีๆร่วมกันแต่หลายคนก็บอกแหมเสียดายถ้าแบบนายกอิงส่งกระเช้าร่วมแสดงความยินดีไม่รู้ว่าความรู้สึกลึกๆจะอะไรยังไงอ่ะ
ครับ สักนิดหนึ่ง
มันจะดูเท่มาก
ภาพทางการเมืองนะมันจะเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยมันจะเป็นไป feel หนึ่งเลย
อ่ะ
ประมาณนี้